สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเลยนะครับจอม RPCC นะครับสำหรับวันนี้ทุกคนใครนะครับที่กำลังตามหารถไฟฟ้าแท้ 100% อยู่นะทุกคนอยากให้ทุกคนมาดูเจ้าคันนี้กันก่อนเลยนะกับเจ้า NISSAN LEAF ปี 2019 คันนี้ของเราเลยทุกคนอันนี้คือรถไฟฟ้าแท้ 100% แล้วอันนี้นะครับผมบอกเลยว่าราคาป้ายแดงราคาเปิดตัวป้ายแดงนะ1,500,000 กว่าบาทเลยนะครับเจ้า NISSAN LEAF คันนี้นะซึ่งราคารถมือสองผมบอกเลยว่าถูกอย่างไม่น่าเชื่อนะครับเจ้า NISSAN LEAF คันนี้ของเราเนาะซึ่งในส่วนของตัวรถทุกคนจะมีออปชันอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมารีวิวกันเลยเนาะซึ่งในส่วนของตัวดีไซน์ด้านหน้าของเจ้า NISSAN LEAF ทุกคนจะเหมือนหน้าตาเหมือนเจ้าตัว Almera พันเทอร์โบเลยนะครับหน้าตาประมาณนี้เลยเนาะดูโฉบเฉี่ยวมากนะครับในส่วนของตัวไฟหน้าก็ได้เป็นไฟหน้าแบบ projector lens นะเป็นไฟ daytime running light มาให้อีกด้วยนะครับตัวกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม ดีไซน์ตัวหน้ารถสวยงามมากนะครับแล้วก็ในส่วนตัวนี้ก็คือตัวที่ชาร์จแบตของเขาเนาะนี่นะครับ ถัดไปทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูตัวล้อแม็กของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้กันบ้างเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับในส่วนของตัวลวดลายล้อแม็กของ NISSAN LEAF ผมบอกเลยว่าดูเท่นะอันนี้นะครับไม่ดูขี้เหร่เลยนะนี่นะครับล้อแม็กดูสวยงามมากนะครับสี two-tone เนาะเทาดำแบบนี้นะครับตัวยางก็ได้เป็นยางดันลอปปี 2021 นะครับอันนี้เนาะสวยงามเลยนะครับ ขึ้นมาพามาดูตัวกระจกพับข้างกันบ้างนะครับจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับอันนี้เป็นสีดำเนาะสี two-tone นะครับอันนี้ขาวดำเนาะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับกล้องมีให้เนาะ360นะครับตัวนี้ ในส่วนของตัวด้านจับประตูจะเป็นด้านจับประตูแบบโครเมียมนะครับมีในส่วนของระบบ Smart Keyless Entry มาให้เนาะแบบนี้เลย แล้วก็พามาดูส่วนของตัวด้านท้ายของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้กันบ้างเนาะทุกคนทรงนะจะเหมือนรถสไตล์แฮชแบ็ก5ประตูนะครับอันนี้เนาะเห็นไหม รถสไตล์5ประตูแบบนี้เลยทุกคนก็ทรงคล้ายๆตัวยาริสเลยก็ว่าได้เนาะอันนี้นะครับเป็นสปอยเลอร์หลังมาให้เนาะเบรก ไฟเบรกตัวที่3มีมาให้นะครับแล้วก็ไฟท้าย LED แบบนี้เลยนะครับสวยงามเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้กันบ้างนะทุกคนนี่นะครับ นี่คือในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระของเขาเนาะก็กว้างพอสมควรเลยนะครับ NISSAN LEAF คันนี้เนาะก็มีในส่วนของตัวที่ช่วยเหลือฉุกเฉินไหม อยู่ตรงนี้ ใช่นี่นะครับเครื่องมือต่างๆเนาะแถบแม่แรงนะครับเครื่องมือต่างๆมีอยู่ตรงช่องตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของตัวหัวแปลงเนาะอันนี้คือหัวแปลงนะครับเป็นหัวแปลงของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้เนาะเพราะว่าปกติเนี่ย ไอตัวที่ชาร์จแบตของเขาเนี่ยมันจะแตกต่างจากคนอื่นเนาะอันนี้ก็จะเป็นหัวแปลงของเขานะครับแล้วก็ใส่ตัวหัวแปลงเข้ามาได้เสียบตรงนี้แล้วก็เสียบกับตัวรถคันนี้ได้เลยเนาะชาร์จแบตได้นะครับเจ้า NISSAN LEAF คันนี้ของเราเนาะ โอเคถัดไปทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปรีวิวในส่วนของตัวภายในตัวรถของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้กันบ้างทุกคนว่าจะนั่งกว้างนั่งสบายขนาดไหนออปชั่นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปรับชมกันเลยไปดูกันครับ แล้วเราขึ้นมาอยู่ภายในตัวรถเนาะของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้ของเรากันแล้วนะครับ ขึ้นมาในส่วนของตัวรถก็ได้ตัวรถเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับ ตัวรถเนาะ ซึ่งผมบอกเลยว่ารถมันไม่ขี้เหร่นะรถสวยเลยนะครับเจ้า NISSAN LEAF คันนี้ของเราเนาะตัวคอนโซลด้านหน้าก็เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับดีไซน์สวยงามมากเนาะซึ่งในส่วนของตัวออปชันรถคันนี้นะทุกคนก็ได้เป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยแบบ multifunction มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของระบบควบคุมความเร็ว อย่าง Cruise Control ก็มีมาให้นะทุกคนวางสายรับสายมีมาให้นะครับอันนี้เนาะแล้วก็ให้ดูในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์ของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้บ้างเนาะทุกคนก็จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลเลยนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่เพียง 8,369 กิโลนะทุกคนต่อหนึ่งการชาร์จนะทุกคนวิ่งได้ประมาณ 260 นะครับเปิด Eco Mode ก็ขึ้นมาเป็นประมาณ 270 นะครับต่อหนึ่งการชาร์จเนาะอันนี้นะครับ สวยงามมากเลยทุกคน แล้วก็ในส่วนของตัวจอนะครับ ก็ได้เป็นจอประมาณนี้เลยเนาะก็จอเนี่ยจะรองรับในส่วนของตัว FM AM นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เนาะอันนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยเนาะ เป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวจอของเขาเนาะแล้วก็มีในส่วนตัวระบบควบตัวระบบปรับอากาศนะทุกคน แบบนี้นะครับ เป็นประมาณนี้นะส่วนตัวระบบปรับอากาศนะครับก็จะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะเพราะตัวจอแสดงผลดิจิตอลแบบนี้นะครับ ถัดลงมาทุกคนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแผงเนาะอันนี้คือปุ่ม push start นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ที่ดูหน้าตาดูน่าใช้งานเลยนะเกียร์คล้ายๆสไตล์ Prius นะครับอันนี้เนาะก็เข้าเกียร์ง่ายนะครับนี่ประมาณนี้นะทุกคนลงก็คือเดินหน้าเนาะ ขึ้นมานะครับ ก็เป็นเกียร์ถอยหลังนะครับแบบนี้เลยแล้วในส่วนของตัวระบบกล้องหลังก็มีมาให้ครบหมดเลยเนาะแม้กล้อง 360 องศานะครับกล้องมองขนาดถอยหลังเนาะมีมาให้หมด ประมาณนี้เนาะเข้าเกียร์ P ก็กดแค่ทีเดียวเนาะเข้าเกียร์ P ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบรกมือก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับอันนี้นี่ เบรกมือไฟฟ้านะครับแบบนี้ ซึ่งในส่วนของตัวรถทุกคนผมบอกเลยนะว่าดีไซน์รถมันโอเคมากๆเลยนะเจ้า NISSAN LEAF คันนี้นะครับใครที่กำลังตามหารถไฟฟ้าแท้ 100% อยู่ทุกคนราคาป้ายแดงประมาณ1.5 ล้านนะอันนี้ราคามือสองหายมาอย่างไม่น่าเชื่อลดราคาไปเกือบล้านเลยนะครับเจ้า NISSAN LEAF คันนี้ของเราเนาะมาเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้กันบ้างทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยไปดูกันครับโอเคทุกคนขึ้นมาอยู่ภายในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้ของเราแล้วนะครับก็ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารก็คือรถใหม่ๆเลยทุกคนอันนี้เนาะไม่ประมาณ 8,000 กิโลนะครับตัวเบาะในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารก็แทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยนะเบาะยังดูใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารเนี่ยก็ยังมีในส่วนของตัวพื้นที่ที่นั่งสบายอยู่นะอันนี้นะครับเหลือพื้นที่พอสมควรเลยเนาะเจ้า NISSAN LEAF คันนี้นะครับใครที่กำลังตามหารถแท้หนึ่งไฟฟ้าแท้ 100% เนี่ยอันนี้ผมว่าลองมาดูได้นะทุกคนผมว่าการขับขี่อะไรต่างๆเนี่ยดีมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวช่วงล่างที่มันหนึบมากเลยนะเจ้า NISSAN LEAF รถญี่ปุ่นนะทุกคนแล้วก็พละกำลังแรงม้าที่ได้พละกำลังแรงม้าถึง150แรงม้าเลยนะครับเจ้า NISSAN LEAF คันนี้ของเราทั้งแรงทั้งหนึบนะครับความปลอดภัย safety ตอบโจทย์อย่างแน่นอนทุกคน ถัดไปนะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปรีวิวในส่วนของตัวห้องเครื่องของเขาเพราะก็จบคลิปด้วยราคาตัวรถของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้ทุกคนว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับไปรับชมกันเลยไปดูกันครับ และนี่ก็คือในส่วนของตัวห้องเครื่องของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้ของเรานะครับ ตัวแบตเตอรี่ของเจ้านิสสันเนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะครับอันนี้คือแบตเตอรี่ของเขาเลยเนาะก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ แบบนี้เลย ซึ่งในส่วนของตัวรถนะครับ ก็ดูได้เลยเนาะว่ารถไม่มีการชนการจมน้ำนะครับไมล์แท้ 100% เนาะตัวน็อตยังไม่มีการแกะการถอดเลยดูน็อตเห็นไหม นี่นะครับน็อตเดิมน็อตเดิมนะครับดูกลมคมกริบนะทุกคนเม็ดอาร์คมีหมดนะครับ ดูได้เนาะรอยเดิมนะครับรูกลมหมดเนาะอันนี้นะครับ รถสวยๆเลยทุกคนใครที่กำลังตามหารถไฟฟ้าแท้100%คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ ผมบอกเลยให้มาดูได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับทางเราทุกคน NISSAN LEAF มีให้ถึง 3 คันเลยนะใครที่กำลังตามหาอยู่ทุกคนมาดูได้เลยนะครับ ไฟฟ้าแท้ 100%นะครับขับขี่โคตรดีนะครับ ทุกคนช่วงล่างโคตรดีนะครับ เบรกก็ดีนะอันนี้นะครับอวยเลยนะอันนี้นะครับ NISSAN LEAF ใครสนใจทุกคนลองติดต่อเข้ามาหาผมได้แล้วราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษทุกคนคันนี้นะครับขายเพียงแค่ 599,000 บาทนะครับ NISSAN LEAF ราคาลดจากป้ายแดงไปถึง 1 ล้านบาทเลยนะครับ ใครสนใจทุกคนลองติดต่อเข้ามาผมได้เบอร์ข้างล่างตรงนี้เลยเป็นเบอร์ให้แล้ว ที่สำคัญนะครับทุกคนฝากทุกคนด้วยนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะและคลิปหน้านะครับจะพาทุกคนไปรีวิวรถรุ่นไหนนะครับรถรุ่นอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามครับพี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ